พายุฤดูร้อนถล่มบ้านบึงชลบุรี เสาไฟฟ้าล้มกว่า 13 ต้น ทับรถจักรยานยนต์เจ็บสาหัส ร้อยตำรวจเอกวิรัต ตระกูลไทย รองสารวัตรสอบสวนสภ.บ้านบึงได้รับแจ้งจากหน่วยกู้ภัยศรีธรรม สมาคมบ้านบึง ว่ามีพายุพัดต้นไม้ขวางทาง ล้มขวางถนน ทำให้ประชาชนได้รับอุบัติเหตุ ถูกต้นไม้ล้มทับได้รับบาดเจ็บสาหัส เหตุเกิดขึ้นบนถนนสายศูนย์การศึกษาพิเศษหนองชาก หมู่ที่ 3 ตำบลหนองชาก อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี จึงรีบรุดไปทำการตรวจสอบ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบนายทรงศักดิ์แซ่เตียวอายุ 51 ปี ชาวบ้านหมู่ที่ 3 ตำบลหนองชาก ได้รับบาดเจ็บบริเวณแขนขา มีอาการกระดูกศีรษะข้างขวาแตก ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องรีบปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านบึง นอกจากนี้ยังพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าสีเขียวทะเบียนกรุงเทพมหานครล้มอยู่กลางถนนได้รับความเสียหาย และต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มขวางถนน ใกล้เคียงกันยังมีต้นไม้ใหญ่ขนาด 3 คนโอบล้มขวางถนนหนองชาก วิทยาลัยเทคนิค เจ้าหน้าที่เทศบาลหนองชาก และทางด้านของเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องนำเลื่อยยนต์รถไถมาตัดแล้วดันหลบทาง ส่วนถนนสาย 349 หนองชาก พัฒนานิคม ใกล้เคียงกับตลาดหนองเขิงหมู่ที่ 3 ตำบลหนองอิรุณ อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี พายุลมฝนยังได้พัดเอาเสาไฟฟ้าแรงสูงล้มขวางถนนกว่า 13 ต้น ต้องประสานงานไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบ้านบึง เร่งติดตั้งเสาไฟฟ้าเป็นการเร่งด่วน จากการสอบถามนางสิริวัลผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าขณะเกิดเหตุมีลมพัดกรรโชกแรง และได้พัดต้นไม้ที่อยู่บริเวณข้างทางโค่นลงหลายต้น ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์มาตามเส้นทางพอดี และต้นไม้ได้ล้มลงมาขวางทางทำให้ทับผู้ได้รับบาดเจ็บนอนหมดสติอยู่กลางถนน ขณะที่ทางด้านของนายอัมพลเผยว่าพายุมาพร้อมกับสายฝนพัดผ่านหน้าบ้านของตนก่อนที่จะพัดย้อนกลับมาจนทำให้สายไฟแกว่งจากนั้นเสาไฟก็เริ่มเอียงลงโชคดีที่ขณะเกิดเหตุไม่มีรถขับผ่านมีเพียงเสาไฟฟ้าล้มเสียหายเป็นจำนวนมาก